พบกับน้องฟ้านะคะที่ Trinity Clinic กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็โห เมื่อวานเราหยุดไปเนาะก็เงียบเหงาเลยนะคะ วันนี้ก็เริ่มเคสแรกด้วยเป็นการเสริมใหม่นะคะ ทุกคนคือแบบว่าน้องเดินทางมาจากไหนคะลูก
อ่าเสรีไทยค่ะ
เสรีไทย
เสรีไทยอ่าทำไมถึงเลือกให้ Trinity Clinic ดูแลเราครับ
เออพอดีมีพี่แนะนำมา
อ่าก็คือรุ่นพี่มาทำก่อนว่าเอ้ยเราเห็นแบบเนื้อจริงตาจริงเราก็เลยเข้ามาทำใช่ไหมลูกอ่าก็คือวันนี้นะตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นใช่ไหมเป็นการศัลยกรรมครั้งแรกด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าก็โอเคเดี๋ยวเรามาพบคุณหมอกันดีกว่านะคะว่าคุณหมอเนี่ยสามารถทำทรงอะไรได้บ้าง แล้วก็ปัญหาของน้องเนี่ยเราต้องปรับแก้อะไรยังไงบ้างนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็อันนี้เคสเสริมใหม่เนาะ เดี๋ยวอย่างแรกที่เราจะดูทุกครั้งของเคสเสริมจมูกคือดูเนื้อกัน วิธีการก็คืออันนี้ดูไปพร้อมกันนะครับ พยายามหยิกเนื้อตรงนี้ขึ้นมาตรงกลางของจมูกครับ ก็จะพอเห็นได้ว่ามันจะมีความยืดหยุ่นของเนื้อจมูกขึ้นมา เราใส่ซิลิโคนสูงสุดเท่าที่เนื้อยืดได้ แล้วก็ธรรมชาติเดิมของน้องเขาเป็นคนจมูกค่อนไปทางชมพู่เนาะ ชมพู่คือปลายแบนออก เพราะงั้นสิ่งที่ควรทำคือพยายามยกมันขึ้นมาเยอะๆ ให้จมูกมันดูพุ่งขึ้นแล้วก็เรียวขึ้น จมูกมันก็จะดู shape สวยกว่าเดิม แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือเราจะเห็นว่ามันมีปุ่มกระดูกด้านบนตรงนี้ เดี๋ยวตะไบลงไปเพราะไม่งั้นเดี๋ยวซิลิโคนวางแล้วมันจะไม่แนบกับกระดูกนะครับ แล้วก็บวกกับถ้าเราไม่ตะไบส่วนของสันจมูกด้านบนเนี่ย ถ้ามันโก่งเนี่ยจมูกมันจะไม่ออกมาเป็น slope มันก็จะตรงๆทื่อๆเหมือนสมัยก่อน
อืม
เพราะงั้นในเคสนี้เนื้อกลางๆ ใส่ซิลิโคนสูงที่สุดเท่าที่เนื้อไปได้ แล้วก็ยกปลายขึ้นมาเยอะ มีการใช้เนื้อหลังใบหูมาวางที่ปลายจมูกก็ลดโอกาสทะลุด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูหลังผ่าตัดอีกที
ได้ค่ะเคสนี้ยากไหมคะคุณหมอ
อ่าไม่ยากมาก คือเคสจมูกถ้ามีเนื้อนะ คือถ้าหยิกแล้วมันยืดได้โอเคละถือว่าทำได้อยู่ละ
อืม
เออ เคสยากๆก็จะมีแบบเคสที่โครงสร้างมันบิดเบี้ยวเยอะเนาะ หรือว่าเคสที่ไม่สามารถจะหยิกเนื้อขึ้นมาเลย พวกนี้ก็จะยากหน่อยนะครับ
มีอะไรอยากจะฝากบอกคุณหมอไหมคะแบบอยากได้ทรงประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะได้ปรึกษาคุณหมอไปเลยว่าเราอยากได้โด่งขนาดไหนหรือยังไงคะ
อยากได้ทรงที่มันเข้ากับใบหน้า
อ่
อ๋อ
ผมว่าก็ถ้าถ้าอยู่นี่ก็คือเป็นสัน
า
slope นิดเดียวตรงหัวตา แล้วก็แกนตรงมาแล้วดีดไปเยอะๆนะครับ ก็จะหน้าหวานขึ้น
ใช่
ฝากด้วยนะคะคุณหมอทำให้เต็มความสามารถนะคะ
ได้เลยครับ เต็มที่ทุก
ให้เต็มความ
เต็มที่เต็มความสามารถเต็มที่นะคะ
เคส
คุณหมอคะโอเค ฝากน้องด้วยนะขอบคุณนะคะ
ครับ
คุณหมอคะ
อ่า
ครับ
ไว้เจอกันใหม่ไลน์หน้านะคะ ทุกคนว่าฟ้าเนี่ยจะพามาดูเคสเสริมใหม่ หรือว่าเคสแก้หรือว่าเคสจมูกปากคางตานะคะ ทุกคนค่ะ รอติดตามไลน์หน้าได้เลยนะคะสำหรับวันนี้
อ่า
สวัสดีค่ะบ๊ายบายกล้องก่อนลูกเร็ว
อืม